ไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่เป็นกุมารเทพนะครับ เป็นกุมารเทพ ส่วนตัวผมเองผมเชื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกุมารทอง เพราะว่าตัวผมก็เคย ก็เคยประสบพบเจอประสบการณ์ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผมหรอกเพื่อนผมนะครับ แต่ว่ากุมารทองนั้นเป็นของผมเองนะครับ แต่ไปแผลงฤทธิ์ใส่เพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมา พามาดู ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ รูปหล่อฐานภูเขาครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นกายสิทธิ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาออกที่วัดเสนาเมืองนะครับ ไม่ได้ออกที่วัดเจดีย์นะครับ คือช่วงนี้ไอ้ไข่กำลัง fever กำลังมาแรงครับ เป็นที่นิยมครับ ใครบูชาแล้วก็ได้โชคได้ลาภได้ถูกหวยกันนะครับ ผมก็ได้บูชามาก็พักแล้วครับก็เอามาให้ดูนะครับเผื่อ เพื่อนๆสมาชิกใครอยากจะเช่าบูชา มานะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์ต้องแกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะมีเรื่องเล่าเรื่องกุมารทองอะไรส่วนตัวของผมนะครับ แต่กับไอ้ไข่นี่ผมยังไม่เคยได้บูชานี่เป็นครั้งแรกนะครับ ผมเคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับ ที่ไข่วัดเจดีย์นะครับ เป็นของวัดเสนาเมืองนะครับนี่ ตอกมาเลข เลขเจ็ดแปดนะครับ เลขเจ็ดแปด วัดเสนาเมืองนะครับ ไม่มีปลอมแล้วแต่ว่าในตลาดนี่เพียบเลยนะไอ้ไข่เนี่ยเลขเจ็ดแปด มีโค้ดมีใต้ฐานนะเป็นรูปหล่อนะครับ ผมเช่ามาในเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ขอบูชามาก็ราคาไม่แพงครับ สองสามร้อยเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เลขเจ็ดแปดนะครับ ตัวเลขตอกนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ด้านหน้าเขียนว่าไอ้ไข่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ แสงเข้ากล้อง นี่มาดูบ้างนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ไข่วัดเจดีย์นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่เป็นกุมารเทพนะครับ เป็นกุมารเทพ ตั้งแต่สมัย ประวัตินะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ผมก็ไม่กล้าเล่าประวัติอะไรไปเยอะนะผมผมก็ รู้ไม่จริงนะครับ แต่ผมรู้อยู่เคยอ่านประวัติเคย ฟังเรื่องเล่าจากอาจารย์ยอดอะไรเนี่ยครับ ส่วนตัวผมเองผมเชื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกุมารทอง เพราะว่าตัวผมก็เคย ก็เคยประสบพบเจอประสบการณ์ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผมหรอกเพื่อนผมนะครับ แต่ว่ากุมารทองนั้นเป็นของผมเองนะครับ แต่ไปแผลงฤทธิ์ใส่เพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ดูเพื่อนๆสมาชิกดูให้จบคลิปนะครับ ว่าผมเจอยังไงนะครับ อันนี้เป็นของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับนี่ นี่วัดเจดีย์แต่ว่าไปออกออกที่วัดเสนาเมืองนะครับ วัดเสนาเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับ อันดับแรกผมขอแนะนำก่อนนะครับ ส่วนตัวของผมเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลนะครับ ที่จะ ไม่สามารถเดินทางไปบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ได้ก็สาสามารถจุดธูปได้ครับ บูชารูปหล่อรูปถ่ายอะไรไปครับ ก็ จุดธูปบอกนะครับ บอกกล่าวนะครับ เวลาขอเลขขอหวยก็ ขอให้ซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆนะครับ เอาให้คุ้มค่าน้ำมันรถเอาให้คุ้มค่าเหมารถนะครับ เพราะว่าบางท่านอยู่เชียงใหม่ขอไอ้ไข่วัดเจดีย์ถูก เลขท้าย สองตัวเนี่ยได้เงินพันสองพันนี่ก็ไม่คุ้มนะครับนะ ค่าน้ำมันรถไปก็ไม่พอแล้วครับนะ เอาให้หนักๆนะครับ ถ้าขอได้ไข่มาบอกแล้วก็เอาหนักๆนะครับ ถ้าถูกน้อยๆก็ มันไม่คุ้มเกี่ยวกับการไปแก้บนหรือว่าไป อะไรนะครับ แต่ถ้าจะแก้บนก็ จุดธูปที่บ้านก็ได้จุดธูปกลางแจ้งนะจุดธูปสิบหกดอกนะจะบนอะไรก็จัดให้เขานะครับ แล้วก็ บอกกล่าวถึงไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ส่วนตัวผมเองขอเล่าประสบการณ์เลยขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับกุมารทองครับ ตอนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ผมทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรสมุทรปราการนะครับ ผมได้ไปบูชา กุมารทองเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่ได้อยู่นะครับกุมารทองตนนั้นก็คือผมให้ พี่ที่เขาชอบให้ไปนะครับ ผมถือว่าผมกลัวผมดูแลไม่ได้นะครับ ผมก็เลยให้พี่เขาไปนะครับ พี่เขาเปิดร้านขายของนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยให้พี่เขาไปนะครับ ตอนนั้นผมอยู่หอพักกับเพื่อนนะครับ แล้ว ผมวันแรกที่ผม ไปบูชา กุมาร ทองเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับ ผมก็ถือมาที่ห้องนะครับ ผมก็เอา กาวสองหน้าไปแปะไว้ข้างฝาบนตรงข้างๆบนหัวนอนผมนะครับ เพื่อนก็หัวเราะนะครับ หัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะผมนะครับ ผมก็เลยนึกในใจนะครับว่าลูกกุมารถ้ามี ถ้ามีอิทธิฤทธิ์จริงแล้วว่ายังไงก็ มาแสดงตัวหรือว่าสั่งสอนให้ มันรู้หน่อยนะครับ ว่ามันดูถูกมันลบหลู่อันนี้ผมคิดในใจนะครับ ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาเลยแค่คิดในใจนะครับ พอรุ่งเช้ามานะครับ ตอนเช้ามา ผมก็ ไป เที่ยวหา รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ที่อยู่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่แถวลำลูกกานะครับ เป็นนอนคืนหนึ่งนะครับ อีกวันหนึ่งก็กลับมานะครับ ผมก็เจอน้ำแดง ขวดน้ำแดงวาง แล้วก็มีหลอดอยู่ ผมก็ถามเพื่อนตกใจ เอ้า น้ำแดงมาได้ไง เอามาทำอะไร เพื่อนก็บอกว่าเอามาไหว้กุมาร เพื่อนบอกว่าโดนกุมารเหยียบนะครับ ผมก็ถามว่าโดนยังไง เขาบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ผมไม่ได้อยู่ ช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นเขากำลังนอนอยู่แล้วมีกุมาร ใส่ นุ่งโจงกระเบนนะครับ ยืนเท้าเอวมาเหยียบที่หน้าอกเขานะครับ แล้วก็เขาได้เอามือจับครับ จับเป็น ตกใจได้เอามือจับก็เป็นเป็นเท้าเด็กนะครับเขาก็ลืมตาขึ้นมาก็เด็กก็วิ่งหนีนะครับ วิ่งหนีไปเขาดึง เขาดึงผ้าโจงกระเบนไว้ไม่ทันนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไปปรึกษารุ่นพี่ที่ทำงานนะครับ รุ่นพี่ก็บอกว่าให้เอา น้ำแดงมาไหว้นะครับ นี่คือเป็นประสบการณ์นะครับ เพื่อนเล่าเพื่อนผมบอกแบบนี้นะครับ เพื่อนผมยังอยู่นะครับ ยังอยู่ อันนี้ผมไม่ได้มโนหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับ คือผมเล่าเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ และ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ห้องนั้นแหละนะครับ ข้างห้องครับ ข้างห้องมีผู้หญิงที่รู้จักกันนะครับ ผมผมเรียกกันว่า ผมเรียกว่าซิมกันแล้วกันไอ้ซิมนะครับซิม ซิมทรงโตนะครับ คือมีแต่คนหมายปองไอ้ซิมนี่นะ มันหน้าตาดีด้วย ทรงโตด้วยนะครับ มีวันหนึ่งผม ได้ไปนั่งเล่นกีตาร์อยู่หน้าห้องนะครับ แล้วมันก็มาคุยด้วยครับ ก็เราก็รู้จักกันนะครับ รู้จักกันก็คุยกันนะครับ เพื่อนกันนะครับ แล้วมันก็มาถามผมว่า เวลา เวลาผมไม่อยู่ห้องไม่มีใครอยู่ห้องเนี่ย เสียงเหมือน มีใครมาเล่นรถบังคับนะครับ เพราะว่าผมมีรถบังคับอยู่คันหนึ่งนะครับ ตอนนั้น เหมือนมีคนมาเล่นรถบังคับอะไรเงี้ย เสียงดังก็แก๊กแก๊กผมว่า ไม่มีใครนะ น่าจะเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ย บอกว่าไม่มีเพื่อนก็ไม่มี ก็ไม่มี ก็เห็นเดินออกไป ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า สักพักก็ได้ยินเสียงคนเล่นก็แก๊กก็แก๊กอยู่ใน ห้องนะครับ มันก็ถามผมแบบนี้ผมก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ผมก็คิดไปถึงเรื่องนี้แหละนะครับ เรื่อง เรื่องอาจจะเป็นกุมารทองมาเล่นรถอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดไปแล้วแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ เป็นเรื่องเล่าสั้นๆนะครับ ใครที่อยากจะหามาบูชาก็ลองดูนะครับ หลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมนะครับ รุ่นเรียกกุมารเรียกทรัพย์นะครับ ใต้ฐานนี้จะอดจะอุดดินเจ็ดป่าช้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหารูป ในเว็บไซต์เนี่ยมาขึ้นให้ดูนะครับ เพื่อ พี่ๆท่านไหนอยากได้บูชานะครับไปหาบูชานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่เป็นเรื่องเล่าสั้นๆ ประสบการณ์ในด้าน กุมารทองเกี่ยวกับกุมารทองของผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อไป มีอะไรเจออะไร เด็ดๆหรือว่าเจอประสบการณ์อะไรเดี๋ยวผมจะเอามา เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ